สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับดีเจกฤต แฟมิลี่นะครับวันนี้อยู่ที่วัดใหม่คำวันตำบลดงปากคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนะครับมาดูความร่มรื่นนะครับสิ่งที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับด้านหลังจะเป็นหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นะครับก็จะมีวิหารแก้ววิหารทองนะครับแล้วก็ต้นโพยักษ์ต้นโพศักดิ์สิทธิ์นะครับได้รับรางวัลจากจังหวัดพิจิตรนะครับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ นะครับให้เป็นประเภทไม้ศักดิ์สิทธิ์ด้วยนั่นเองนะครับแล้วก็บรรยากาศที่นี่ร่มรื่นมากๆเลยทีเดียวนะฮะก็มีสิ่งสักการะเยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปประจำปีเกิดนะครับ เคยไหว้แต่พระประจำวันเกิดเนาะนะครับมาที่นี่ได้กราบไหว้นะครับพระพุทธรูปประจำปีเกิดด้วยนะครับท่านไหนที่เกิดปีใดนะฮะก็สามารถที่จะร่วมบุญกันได้เช่นเดียวกันนะฮะสำหรับพระพุทธรูปประจำปีเกิดนั่นเองนะครับและนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีในส่วนของพระพิฆเนศองค์ใหญ่นะครับก็ตั้งอยู่ที่ด้านนอกกันเลยนะครับสามารถที่จะมากราบไหว้ขอพรกันได้นะฮะสามารถที่จะมากระซิบข้างหูหนูมุสิกะนะครับเพื่อขอพรพระพิฆเนศองค์ใหญ่ได้เช่นเดียวกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของแม่นางกวักองค์ใหญ่นะครับพร้อมทั้งไอ้ไข่นะฮะจากวัดสะสี่มุมนครศรีธรรมราชนะครับเป็นรุ่นสมหวังแล้วก็รุ่นรวยทันใจนะฮะก็สามารถมาขอโชคขอลาภมาขอพรกันได้เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของมุมตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของปู่นาคราชแม่ย่านาคีพระแม่อุมาเทวีนะครับแล้วก็มีพระแม่กวนอิมด้วยนะครับก็สามารถที่จะมาไหว้ขอพรกันได้นะครับมาวัดใหม่คำวันนะก็มาขอพรได้ทุกพระทุกองค์ทุกเทพกันเลยทีเดียวนะครับมาขอพรกันได้นะแล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นกระแสเป็นไวรัลกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับการไหว้ราหูนะครับก็มีให้กราบไหว้กันด้วยนะสำหรับพระราหูของวัดใหม่คำวันนะครับซึ่งพระราหูองค์นี้นะครับสร้างขึ้นแล้วก็ได้รับการเบิกเนตรนะฮะโดยหลวงพ่อวันตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับก็ในในทุกๆปีนะครับเราก็มีการจัดให้ไหว้ราหูเป็นประจำด้วยนะครับแล้วก็ท่านใดที่จะมาไหว้ราหูเราก็มีชุดไหว้ราหูนะครับไว้ให้บูชากันด้วยเช่นเดียวกันนะครับและที่เห็นอยู่นี้นะครับก็เป็นการลอดราหูองค์ใหญ่นะครับเพื่อที่จะมาไหว้พระขอพรภายในวิหารพระราหูนะครับซึ่งภายในวิหารพระราหูนะครับก็จะมีในส่วนของหลวงพ่อเงินนะครับมีหลวงพ่อเงินนะมีหลวงพ่อทันใจนะครับแล้วก็มี สมเด็จพระจักรพรรดินะบรรยากาศร่มรื่นนะบรรยากาศแบบเข้มขลังมากๆกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับที่บริเวณวิหารพระราหูนะครับก็สามารถมาขอพรกันได้มากราบไหว้นะในส่วนของสมเด็จพระจักรพรรดินะแล้วก็เป็นสมเด็จจักรพรรดิประจำวันเกิดนะครับแล้วก็มีหลวงพ่อทันใจมีเทพทันใจนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือ พระเจ้าห้าพระองค์นะฮะซึ่งเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่นะครับตั้งแต่สมัยสร้างวัดกันเลยทีเดียวนะครับเก่าที่สุดนะฮะรู้สึกจะเป็นปี สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด นะครับซึ่งสร้างโดยขุนคำวันนะขุนคำวันก็คือเป็นผู้ที่เริ่มสร้างวัดใหม่คำวัน สิ่งสักการะภายในวัดยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับก็ติดตาม อี พี ต่อๆไปด้วยนะฮะนอกจากนี้ก็ยังมีในส่วนของวิหารแก้ววิหารทองนะครับมีหลวงพ่อเงินองค์ใหญ่นะครับมีท้าวเวสสุวรรณนะเยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะครับมา เที่ยวกันได้มากราบไหว้ขอพรกันได้นะครับที่วัดใหม่คำวันตำบลดงปากคำอำเภอเมืองจังหวัดพิจิตรนั่นเองนะครับ